ข้อที่สิบสอง สิบสองนะครับพิจารณาการอ้างเหตุผลโดยกำหนดเหตุและผลดังนี้อ่ะอันนี้กขคเลยเนี่ยเยอะมากกอไก่เหตุขนมที่ขายในโรงอาหารบางชนิดไม่มีน้ำตาลอ่าสองมีขนม A ขายในโรงอาหาร อ่าอ้างเหตุสองเหตุแล้วนะผลคือขนม A ไม่มีน้ำตาลจริงเหรอเอามาลองดู อันเนี้ย คือขนม นะอ่าที่ขายใน โรงอาหารอ่ะเออ บางชนิดไม่มีน้ำตาลบางชนิดก็แสดงว่ามันต้องอยู่เนี่ย มันจะมีซ้อนๆกันอีกนิดนึง อันนี้คือ ไม่มีน้ำตาล ขนม A ขายในโรงอาหาร แสดงขนม A ตรงไหนขนม A เนี่ยตรงอยู่นี้ได้ไหม ได้นะแต่อยู่ตรงนี้ก็ได้ไหมก็ได้เพราะมันบอกแค่ว่ามีขนม A ขายในโรงอาหาร A อยู่ได้สองที่ ผลคือขนม A ไม่มีน้ำตาลโอเคถ้า A ตรงนี้เนี่ยถูกต้องมันไม่มีน้ำตาล แต่ถ้า A อยู่นี่ล่ะ มันก็แสดงว่ามันต้องมีน้ำตาลก็แสดงว่า A เนี่ยอยู่ได้สองที่ สมเหตุสมผลไหมครับอันนี้ไม่สมเหตุสมผล เพราะว่ามันมีหลายคำตอบมันไม่ได้มีคำตอบเดียวมันไม่สมเหตุสมผลโอเค แสดงข้อกอไก่โอเคไม่สมเหตุสมผล ลองตัดใช้เล่นๆดูหน่อย ข้อกอข้อไหนได้บ้างที่บอกว่ากอไก่ถูกข้อหนึ่ง ตัดไป ข้อสี่ก็ตัดไปโอเคเหลือสอง สาม ห้าดูต่อ ขอไข่เหตุ หนึ่ง นักฟุตบอลทุกคนที่เป็นนักเรียนใส่กางเกงสีเหลือง สองเก่งเป็นนักเรียนที่ใส่กางเกงสีเหลือง ผลเก่งเป็นนักฟุตบอล โอเค เริ่มจากนี่ นักฟุตบอลนะนี่นักฟุตบอล ทุกคนที่เป็นนักเรียนใส่กางเกงสีเหลืองอันนี้เป็นเอ่อนักเรียน กางเกงเหลือง คราวนี้เนี่ยเขาว่าเก่งเนี่ยใส่กางเกงเหลือง เก่งอยู่นี่ได้ไหม ได้ เก่งอยู่นี่ได้ไหมก็ได้ ดังนั้นคุณจะบอกว่าเก่งเป็นนักฟุตบอลถูกอยู่ถ้ามันเก่งมันอยู่ตรงนี้โอเคเป็นนักฟุตบอลได้แต่ถ้าเก่งอยู่ตรงนี้ล่ะ เก่งก็ไม่ใช่นักฟุตบอลดังนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยเกิดข้อขัดแย้งแล้วเพราะว่าเก่งอยู่ได้สองที่มันไม่มีคำตอบเดียวฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่สมเหตุสมผลเหมือนกัน ขอไข่ไม่สมไม่สมเหตุสมผลตัดข้อไหนได้ ตัดแตกแตกเอาเหลืออะไรอ่ะ เหลือข้อสามข้อควายเท่านั้นเอาดิไม่ต้องพิสูจน์เลยข้อควายเท่านั้น โอเคแต่ว่าถ้าใครอยาก มีใครอยากพิสูจน์ไหมเดี๋ยวผมจะพิสูจน์เรื่อยๆให้ดูก็ได้ ครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B แต่งงานแล้ว ข้อสองครูทุกคนในโรงเรียน B ที่แต่งงานแล้วอายุมากกว่าสามสิบปี ผลครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B อายุมากกว่าสามสิบปีเอามาลองดู อันเนี้ย นี่เป็นครูคณิตนะ ครูคณิต อันนี้เป็นครูทั้งหมดเป็นครูทั้งหมดในโรงเรียน B อันนี้ก็เป็นครูคณิตโรงเรียน B นะ ครูคณิตทุกคนในโรงเรียน B แต่งงานแล้ว มันจะประมาณไหนอ่ะนี่ อันนี้คือแต่งงานแล้ว ครูทุกคนในโรงเรียน B ที่แต่งงานแล้วเนี่ย อันนี้มันอาจจะ มันอาจจะนี่มานิดนึงนะอาจจะนี่มานิดนึงอ่าอาจจะมีวงลงมานิดนึง ครูในโรงเรียน B ทุกคนที่แต่งงานแล้วอายุมากกว่าสามสิบปี วงใหญ่เลยเนี่ย สามสิบปี มากกว่าสามสิบปี ผลคือครูคณิตทุกคนในโรงเรียน B อายุมากกว่าสามสิบปี เนี่ยครูครูครูคณิตทุกคนในโรงเรียน B เห็นไหมเนี่ยชัดเจนเลย เนี่ยเป็นเซตเล็กๆเนี่ยอันนี้เซตใหญ่มากๆเนี่ยเห็นไหมอยู่ข้างในชัดๆเลยเนี่ยโอเคเซลล์ข้อคอควายเนี่ยถูกต้องสมเหตุสมผลโอเคสรุปก็ตอบข้อสามครับคอควายเท่านั้นกขอผิดจบ